อ๋อสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้อยู่กับช่องวัวไทยพารวยเนาะครับ มื้อนี้ก็อยู่กับฟาร์มพานุวงศ์คือเก่าครับ มื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสคือเก่า ได้อยู่แต่แถวบ้าน โรคมันยังบ่ทันเซาดี ยังบ่ได้ไปถ่ายให้เบิ่งเนาะ ถึงบ่รู้ว่าเขาสิขายบ่ขายคือกันเลยต้องถ่ายของเจ้าของให้เบิ่งก่อนครับ มื้อนี้ก็สิเอามันออกคอกเนาะ ให้พี่น้องเบิ่ง ให้มันกินหญ้าข้างบ้านพอแล้ว ไปไกลเดี๋ยวติดเชื้อครับ เบิ่งพารวย โอ้ยใจของไงดีวะ ไป ครับ เดี๋ยวปล่อยนี่ก่อน ถุงเงิน ไปถุงเงิน ไปถุงทอง เออนั่น พามันไปเบิดแล้วครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งพาไปถ่ายเบิ่ง ชมเบิ่งนะนี่ ผูกไว้ข้างบ้านพอแล้วครับ บ่ไปผูกไกล อืมพารวย ไว้ใกล้ๆพอแล้วครับ เดี๋ยวมันติดเชื้อ ไปพารวย มา เร็ว มาเร็ว มา
จะไปขี่บ่ ใหญ่ๆแม่งามเนาะ
นี่ครับ มาพี่พารวย นี่ถุงทอง
กดเบิ่งใน YouTube ช่องวัวไทยพารวย
เอาพอต่อเชือกมันเนี่ยเด้อ นี่เนาะครับน้องถุงทอง มื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสก็ถ่ายอยู่นี่ล่ะ กินหญ้าดีครับ กินหญ้าดีทุกตัว บ่มีว่าตัวใดบ่กินหญ้าดีซื้อมาแล้ว อยู่นี่ กินจนอ้วนเบิด นี่ครับน้องถุงทอง น้องถุงทองเนาะ เบิ่งลำขาครับ ขาแข้งดี อันนี้ก็บ่ค่อยติดโบสปานใดเนาะ แค่บราห์มัน นี่มาเบิ่งน้องถุงเงิน นี่ครับถุงเงิน นี่น้องถุงเงิน เบิ่งติดโบสหลาย มันสิออกเป็นงัวไทยบราห์มันจักหน่อยเนาะครับ ออกเป็น มันสิออกเป็นไทยบราห์มันจักหน่อย นี่ก็ตื่นท้วงอยู่ ถ้าไผอยากเข้ามาชมมาเบิ่งก็มาได้เนาะครับ อยู่บ้านลั่นหญ้า ตำบลสันป่าตอง อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคามเนาะ ไผอยากเบิ่ง เข้ามาชมมาเบิ่งงัวได้ หรือไผอยากเบิ่งน้องพารวยก็มาเบิ่งได้เนาะ กกขาดีครับ ไปหาน้องพารวยครับ นี่พารวย น้องพารวยกินหญ้าดีคือกันครับ ไผอยากมาเบิ่งก็เบิ่งได้ครับ มาได้ เบิ่งหาง หางบักใหญ่เดะนี่ หางใหญ่กว่ามือผมอีก เบิ่งขา ดากใหญ่ หางยาวพู้น เกือบถึกดินพู้นเนาะครับ อืม สะดือเบิ่งนี่ สะดือ สะดือดีครับ ลูบบายได้ครับน้องพารวย หลังใหญ่หลัง หลังดี สีดี สีสันนี่ บายเล่นนำได้ บ่มีปัญหาน้องพารวย คุ้นชินกับคนดี บ่มีหยังเป็นห่วงครับ กินหญ้าก็ดีครับ ก็ฝากคลิปฝากแชร์ฝากกดไลค์แหน่เนาะครับ คลิปงัวคลิปอิหยังเนาะครับ เฮ็ดให้ลงเบิ่งทุกมื้อครับ คลิปงัว ช่องวัวไทยพารวยเนาะครับ ก็คลิปนี้ขอจบส่ำนี้เนาะครับ คลิปหน้าก็สิหาเบิ่งต่อต่อไปอีกเรื่อยเรื่อย ถ้ามันบ่ติดโรคก็สิถ่ายให้เบิ่งครับ เอาคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เนาะครับ อยู่กับน้องพารวยส่ำนี้ก็พอแล้ว คลิปหน้าว่ากันใหม่ครับ สวัสดีครับ